เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือที่เรียกว่าเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้ค่ะ เป็นเชื้อไวรัสที่อยู่ในตระกูลเดียวกับเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคซาร์แล้วก็โรคเมอร์สที่เคยระบาดทั่วโลกมาแล้วนะคะ โดยตัวเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี้ยค่ะ จะเป็นเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดอาการในระบบทางเดินหายใจ โดยอาการของการติดเชื้อค่ะ ก็จะมีตั้งแต่ในคนที่ติดเชื้อแล้วไม่มีอาการเลยก็มีนะคะ ส่วนในคนที่มีอาการเนี่ยก็จะมีตั้งแต่อาการไข้สูง ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว ถ้าในคนที่เป็นมากเนี่ยก็อาจจะมีอาการหายใจลำบาก เหนื่อยหอบ ซึ่งก็จะเป็นสัญญาณว่ามีอาการปอดอักเสบร่วมด้วย ซึ่งในผู้ติดเชื้อที่มีภูมิคุ้มกันต่ำอะค่ะ อย่างในเด็ก ในผู้สูงอายุ หรือว่าในคนที่มีโรคประจำตัวอยู่เดิมเนี่ย ก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนจนระบบหายใจล้มเหลว แล้วก็เสียชีวิตตามมาได้ค่ะ สำหรับการติดต่อของโรคนี้จากคนสู่คนนะคะ ก็จะเกิดมาจากการที่เชื้อไวรัสเหล่านี้ปนเปื้อนมากับเสมหะ น้ำมูก แล้วก็น้ำลายของผู้ป่วย เวลาที่ผู้ป่วยไอจาม หรือว่าแม้แต่การพูดอะค่ะ บุคคลอื่นก็จะได้รับเชื้อเหล่านี้ผ่านเข้าทางจมูกและปากได้ค่ะ นอกจากนี้การแพร่เชื้อค่ะ ยังอาจเกิดจากการที่เชื้อไวรัสที่อยู่ในละอองน้ำมูก แล้วก็น้ำลายเหล่านี้เนี่ยปนเปื้อนไปกับพื้นผิวหรือว่าสิ่งของสาธารณะ อย่างเช่น ลูกบิดประตู ปุ่มกดลิฟต์ ราวบันได ราวรถโดยสาร เมื่อมีบุคคลอื่นไปสัมผัส แล้วก็นำมือที่เปื้อนเชื้อไวรัสเหล่านี้ค่ะ มาขยี้ตา แคะจมูก หรือว่าเอานิ้วเข้าปากเนี่ย ก็จะก่อให้เกิดการติดเชื้อตามมาได้ค่ะ สำหรับการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ ก็สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ ข้อแรกก็คือการหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในบริเวณที่มีผู้คนหนาแน่นค่ะ อย่างเช่นในสนามบิน ตลาด โรงพยาบาล หรือว่าในสถานที่ท่องเที่ยว สอง ก็คือควรใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านค่ะ และควรที่จะใส่ไว้ตลอดเวลาที่อยู่ในพื้นที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน โรงหนัง รถสาธารณะ หรือแม้แต่ในห้องน้ำสาธารณะค่ะ สาม ก็คือควรหมั่นล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆ หรือว่าใช้เจลล้างมือแบบแอลกอฮอล์ โดยเฉพาะตามหลังการที่เราไปสัมผัสสิ่งของหรือว่าพื้นผิวสาธารณะ สี่ ควรหลีกเลี่ยงการนำมือมาสัมผัสกับตา จมูก แล้วก็ปากโดยไม่จำเป็น ห้า ควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกทุกครั้ง ใช้ช้อนกลาง แล้วก็ล้างมือก่อนรับประทานอาหารทุกครั้งนะคะ และข้อสุดท้ายก็คือการเน้นรับประทานอาหารที่ช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกาย อย่างผักผลไม้ ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ สองถึงสาม ลิตร ออกกำลังกาย แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ